ดอกรักนี่ใช้ 5 พาย อันนี้ก็ 5 พาย แต่ว่าดอกรักเล็กๆ อันเนี้ยเป็นดอกรักดินนะคะ หรือใครจะถักก็ใช้ไหมพรม 3 พายเนาะ ให้มันดอกเล็กพอดี อันนี้ของครูมีเยอะนะคะ ก็เลยเอามาประกอบ เพราะว่าไม่มีเวลาถักดอกเล็ก ถ้าเป็นดอกเล็กก็ใช้ 3 พายดอกก็จะเท่ากันแบบนี้ ครูเคยทำคลิปไว้แล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลย เห็นไหม จริงๆแล้วสีมันสดนะ แต่กล้องครูอะ กล้องครูมันน่ะไม่สด ยังงงอยู่ กล้องมันไม่สดเลย แล้วก็ตัวนี้จะเป็น 5 พายนะคะ 5 พายเบอร์ 78 ตัวนี้ 78 ตัวนี้เหลือง 02 คือครูยังงงอยู่ว่า เอ๊ะ ทำไมสีมันเป็นแบบนี้ น่าจะเป็นที่กล้องครูนั่นแหละ แต่สีจริงๆแล้วคือมันสด มันเป็นเหลืองสดใสเลยนะคะ อันนี้จะมาทำเป็นตัวดอกเอก อันนี้ก็จะร้อยก่อน ครูจะมี 1 อันนะ 1 อันที่ยาวนิดนึง คือลักษณะการร้อยเนี่ย เอาเป็นว่าเราชอบสั้นชอบยาว ชอบเยอะจำนวนเยอะเราก็ใช้เยอะนะ ชอบยาวอะไรเงี้ยเราก็เพิ่มเอาเนาะ อันนี้ตามใจชอบนะคะ แล้วก็ให้มันเหมาะกับตัวพวงนะคะ เหมาะสมกับตัวพวง ทุกอย่างก็ลงคลิปไว้ให้หมดแล้ว ถ้าใครที่อยากดูคลิปแบบรวมๆ ครบทุกขั้นตอนก็สามารถซื้อไหมนะคะ แล้วก็จะได้สิทธิ์เข้าห้องสมนาคุณฟรีนะ ครูก็จะมีคลิปที่ คือคลิปที่ไม่ได้สอนหน้าเพจนะคะ ก็มีนะ แล้วก็คลิปที่สอนหน้าเพจแล้วก็เอาไปรวมไว้ในนั้นนะคะ จะได้หากันง่ายๆ เพียงแค่ซื้อไหมเนาะ แล้วก็เข้าห้องเรียนได้เลย เข้าฟรีไม่ต้องเสียค่าสมัครนะคะ ตัดแล้วก็ ดูคลิปไปนะ ครูก็อาจจะ พูดเรื่องอื่นๆไปเรื่อยๆนะคะ ดูคลิปเอานะ ดอกรัก คือครูลองใช้5พายแหละ ดอกมันใหญ่ เวลาที่ดอกใหญ่ใช้ไหมเส้นใหญ่ งานที่ออกมาแน่นอนก็คือมันจะไม่ละเอียดนะคะ มันก็จะ ตามขนาดเส้นไหมนะ ดอกก็จะใหญ่ งานก็ดูไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่ มันเป็นเรื่องปกตินะคะ แต่มันก็เหมาะสมกับตัวพวง พวงมาลัยนี้ก็พวงใหญ่มาก เหมาะสำหรับการบวงสรวง การไหว้พระขอพรอะไรแบบเนี้ย ใครถูกหวยรางวัลที่1ก็ เอาไปไหว้แก้บนก็ได้นะ อันนี้ครูจะใส่ดอกรักเล็ก เพื่อความมั่นคงนะคะ ติดกาวทุกชิ้นเลย ต่อไป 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 ต่อไปมาใส่ตัวนี้นะ ดอกเอกก็จะใช้ อ๋อ อันนี้ครูยังไม่ได้ทำอันนี้เนี่ย ดอกเอกก็จะใช้สีเข้มนิดนึง ลืมเลยว่าเรายังไม่ได้ม้วนดอกนี้ เดี๋ยวขอม้วนก่อน อ่าฮะ เรียบร้อย จิ้มไปนะ แล้วก็เอานี้ออกมา เข็มเล็กไปไหมเนี่ย แล้วก็ตรงนี้ก็ติดกาวนะคะ เอ๊ะ อันที่ยาว อ๋อ นี่นะ ก็จะมาเรียงแบบเนี้ย 2 3 4 5 6 ทั้งหมดคือ 6 6 นะคะ อันนี้เราก็จะมัด อุ๊ย โทษที วงสวิงกว้างไปหน่อย พวงมันใหญ่แล้วก็พื้นที่ต้องใช้กว้างๆ แต่ว่าหน้ากล้องเรามันแคบเหลือเกิน ผูกไปเลย เห็นไหม สวยไหมอะ เดี๋ยวใส่อีกดอกดีกว่า เหลือ1ดอก เดี๋ยวเพิ่มอีก1อัน ตรงนี้ เพิ่มอีก1อัน การสอนครูก็จะลงที่เพจด้วยนะ แล้วก็ไปลงใน YouTube ด้วยนะคะ ใน YouTube ก็จะเป็นช่องสมบัติแฮนด์เมคนะ ส่วนหน้าเพจก็จะเป็นสอนและขายงานฝีมือนะคะ แน่นแล้ว ตัด อันนี้เราก็จะแหวกแล้วก็เอาหางด้ายเข้าไปข้างในนะ อันนี้ปืนกาวซื้อมาใหม่ ใช้ยากนิดนึงเพราะว่ามันยังใหม่อยู่ อ่ะ เนี่ยมันก็จะได้ประมาณนี้ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วมาลัยดาวเรืองนะคะ ลองทำดูนะ